You should take it slow.
คนน็อกวุฒ
โอ้ยแม่งเอ้ย
มีสองตัว
มันชุบมาแล้ว
นู้นนู้นถอยนู้นถอย
โอ้ยแม่งออกมาซ้ำกูก่อนด้วยไอ้สัตว์
นู้น
บนซ้ายมึง
นู้นตรงนู้นมี
Watch out!
รับก่อนรับก่อนเออ
เฮ้ยตรงนี้ดันนะ ดันแล้วนะครับอัน ที่ ตึก
มันลงไปข้างล่างมึงโดดข้ามหัวมันไปเลยนะเนาะ
ตัวหน้าตัว
มึงโดดไปตรงที่มันตกลงไปโดดแล้วหันหลังกลับมา อ่ะ
กลับมาที่เดิมนะ
นี่ล่ะ ห้องในแล้ว
เข้าไปชุบกัน กูไม่มีลูก
ชีวิต
ที่เดียวกันที่
เวกเตอร์ลูกหมด โอ้โหดูดิเลือดมันเนี่ย
ตายตายตายวงตายวงตายวง ตายวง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 
ตายทัน
ตายวง
รอดรอดรอด
เปิดไปดิ
นก
สวย
ตัวนึง
ดันไหมดันไหม
ดันเลยบ้านนี้บ้านดันบ้านในนู้น
ดัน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 ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
น็อกอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยสวยสวย
สวย
เข้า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 
อ๋อเพื่อนมันอยู่อีกที่นึง
เฮ้ยตัวนอกตัวนอกตัวนอก เพื่อนอยู่ตัวนอก
เพื่อนอยู่อีกที่นึง ใช่
เพื่อนอยู่นอกเพื่อนอยู่นอก
ในนี้ไม่มีแล้วบ่
ในนี้ไม่มี มึงน็อกสักคนดิวะ กูขอร้องน็อกสักคนนึง ถ้าน็อกคนนึงนี่หมดตี้เลยอ่ะ
เราอาจจะเนาะ
เรา
ไม่มีกระโถ โถ
ไม่ใช่ให้มันอ่ะให้โนะน็อกก่อนนะโนะ
ได้ผมวัดกับมันเองงั้นน่ะ อะไรวะ
ผีสองตัวแล้วนะ
ไม่กล้ายิงหัวเลยอะหมวกสาม ผมหมวกสามเกาะสาม
อ่ะ
อุ้ยโทษที
น็อกเสย
พุกยังวะ
กะว่าจะน็อกซะหน่อย
ฮะ
ยิงมาแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยน็อกแล้ว ทิ้งมาทิ้งมาทิ้งไปทิ้งไปวิ่งไปไหนล้ม
อะไรของมึงวะ
เกาะกูแดงหมดแล้ว
เอาคูณสามมาจะไปยิงมัน
มันวายกู
นี่กัน ยาไม่ได้
น็อกตัวหนึ่ง
เฮ้ยสวยดันแม่งเลย ดัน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  ไม่ต้องรอไม่ต้องรอรีบเข้ารีบเข้า รถ
เฮ้ยนั่งอยู่นี่ตัวเดียวพี่กรณ์ข้างบนตัวเดียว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  ตัวเดียวข้างบนซ้ายซ้ายเอ้ยขวา
โอ้โห
แม่งเอ้ยลากผมเลย
เวน คุณอนุ
ทำไมมากันเยอะจังครับ
คุณอนุ
มากันเยอะจังเลยครับ
เอาก็44ผิดตรงไหนล่ะครับ
คุณอนุ
อะไรนะครับ
ก็44ผิดตรงไหนนะครับเยอะตรงไหนก็เท่ากันนะ
เออ
เอ้ยเยอะไป
บอกกระจอก
เยอะไป
เท่ากันเท่ากันอย่ามาบอกเยอะคนเท่ากัน
โอเคครับไว้เจอกันไว้เจอกัน
เออ โอเค
ไว้เจอกันครับ
ครับ
เล่นไม้ไปเล่นไม้
เราก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันเนี่ยเรา
หาเล่นใหม่ไป
<laughs>
โอ้ในตึกไว
ใช่ใช่
หน้าต่าง ข้างบนดาดฟ้าก็เลย บนดาดฟ้าน็อก
แต่ฟ้าลาก
ตาย เหลืออีกตัวหนึง
ผมลากเลย
เข้าสิโนะรออะไรล่ะ
รอพี่บอกนี่แหละ
มันต้องรอกูอ่ะโอ้โหอะไร
ไม่เอาปล่อยผมเข้าคนเดียวหลายรอบแล้ว
กลัวมันหรอก
เฮ้ย
ใครระเบิดแล้ว
โดนไฟ น็อกไฟ เอ้ยอาแมนเดวะ ในห้องตรงข้ามผม
Watch out! Watch out!
โอ้โห
โอ้ยแม่เย็ดเอ้ยในห้องในห้องในห้อง
สองตัวเลยนี่หว่า
อะไรของมึงวะ นะเนาะ
อะไรของ
ไหวไหมนะ
SCP 1,500
น้ำตกเลย
เออความ ไปรถมา
รถมา
เฮ้ยเหลือตัวเดียววุฒ โอ้โหตัวเดียวเอง
หลังเข้าหลังมา ระเบิดแล้วระเบิด
เล่นก่อนเล่นไปก่อน วุฒซ้ายมา
ขับรถว่ะ
มันเอารถเราไปเหรอ
สวย
เนี่ย
มันอ้อมนะมันอ้อมนะ
เฮ้ย
สวยนะเนี่ยถ้าหลังไม่มีนะ ถ้าหลังมีแตกอย่างเดียวพูดเลย
วงเข้ามา
ขวามือพี่กรณ์ซ้าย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 เออนั่นน่ะ
เอาตัวเดียว
ตรงบ้านวิ่ง ตรงบ้านวิ่งตรงบ้านวิ่ง
วิ่งไปทางไหนซ้ายขวา
วิ่งเข้าบ้านไปแล้วตอนนี้
โล่งๆเลย บนเขาวิ่งพี่กรณ์ขวาซ้ายซ้าย เออ
เนาะดันดันดันไม่ต้องคิดมาก จังหวะนี้แล้ว
เออ AW
เดี๋ยวหยุดก่อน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 เจ็บเจ็บ
ไปเลยวุฒมันชุบกันอยู่มึงเข้าไปชิดบ้านก่อน มึงต้องไปเข้าไปค้ำ
ใช่ต้องไปคนนึง
มึงไม่ไปไปสักขวาดิ
เออ โหเกาะกูชัด
มันอยู่หลังบ้านฝั่งนู้นนู่น
เข้าได้มีเนิน
เฮ้ยเหี้ยมาแล้ว
ซ้ายขวา
หลังจะยิงนะ หลังเป้าวุฒ
น็อกหนึ่ง
ชั้นบนชั้นบน
ซ้ำแม่งเลย เข้าไปซ้ำมัน
เข้าบ้าน
ก่อนเข้าบ้านไปแล้ว
บนชั้นบน
เข้าตั้งแต่แรกก็จบไปแล้ว โธ่ ไม่ฟังโค้ดเลยอ่ะ
โค้ดแม่งตาดีว่ะโค้ดเนี่ยแม่งกูนี่มีเรื่องในตากูเนี่ย